เสียขวัญยินดีต้อนรับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากพวกเรานะครับ
ผีนั่งยางมาขอนอนด้วย ณ วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมต้องเกริ่นก่อนนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเอง ขณะที่บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี 2560 เข้าเรื่องเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันแรกที่ผมเดินเข้าไปในกุฏิก็รับรู้ได้เลยว่าที่ที่ผมอยู่มันต้องมีอะไรมาก่อนแน่ๆ แถมวันนั้นพระทั้งวัดได้ถูกนิมนต์ให้ไปฉันเพลที่ต่างหมู่บ้านอีก สรุปผมอยู่กับเณรอีก2 คน ผมกับเณรก็นั่งคุยกันเรื่อยเปื่อย จนเณรมาเล่าให้ผมฟังว่า นี่หลวงพี่รู้หรือเปล่าว่ากุฏินี้มีประวัติ เท่านั้นแหละ ผมขอร้องเณรให้หยุดเล่า เพราะผมกลัว ซึ่งเณรก็ไม่ได้เล่าต่อ ตอนนั้นผมก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว จนพระรูปอื่นๆที่ออกไปกิจนิมนต์กลับมาที่วัดครบทุกรูป ทำวัดเย็นวันแรก ผมก็ตามหลวงพี่เข้าไป แกชื่อหลวงพี่โต้ง แกเป็นพระพี่เลี้ยงผมเอง แกก็พาผมเข้าไปทำวัด กรวดน้ำอะไรเสร็จสรรพ กำลังแยกย้ายกันเข้ากุฏิของตัวเอง อยู่ๆ แกก็พูดขึ้นมาว่า คืนนี้กล้านอนคนเดียวไหม มีใครมานอนเป็นเพื่อนหรือเปล่า ซึ่งผมก็ตอบไปตรงๆว่า ครับ คืนนี้ผมนอนคนเดียว ไม่มีเพื่อนมานอนด้วย แล้วผมก็ยิ้มยิ้ม พอแยกกันเข้ากุฏิเสร็จ ผมว่าจะเปิดไฟในกุฏิอ่านหนังสือบทสวดต่อสักหน่อย แต่หลอดไฟในกุฏิผมก็กระพริบติดติดดับดับซะงั้น ผมเลยปิดมันซะเลย เพราะหากเปิดไว้ก็ตาลายเปล่าๆ ผมก็เลยนั่งสมาธิแทน เพราะผมบวชแค่9 วัน เลยอยากทำให้ดีที่สุด จนเวลาราวๆ 4 ทุ่ม ผมเริ่มเมื่อย เลยลุกขึ้นออกไปเดินเล่นที่ระเบียงหน้ากุฏิ เดินไปก็คิดในใจไปด้วยว่า ยังไม่เที่ยงคืนเลย ทำไมถึงเงียบแบบนี้ ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่รู้สึกเสียวสันหลังทุกครั้งที่หันหลังให้กับความมืด หลังจากเข้ากุฏิไป ปิดประตูใส่ก่อน พยายามเอนตัวนอน แต่คืนแรก ที่เปลี่ยนแถมเป็นเตียงไม้อีก มันทำให้ผมนอนไม่หลับจริงๆ ผมนอนกลิ้งไปกลิ้งมา พอดูเวลาอีกทีก็เกือบตีหนึ่งเข้าไปแล้ว ในความเงียบนั้น ทำให้ในหูของผม ได้ยินเสียงเหมือนคนผิวปากเล่นลอยมาแต่ไกล ตอนนั้นผมนึกในใจ คนบ้าอะไร จะมาผิวปากดึกๆดื่นๆ สงสัยเป็นเสียงลมตอนกลางคืนมั้ง ผมคิดในแง่ดีไว้ก่อน ซึ่งผมก็นอนฟังอยู่ตลอด จนใจเริ่มไม่ดี ตรงได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เดินเหยียบใบไม้แห้งอยู่หลังกุฏิของผม เวลานั้นคือใจผมเริ่มฝ่อจริงๆ ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าต้องเป็นหมาแน่ๆ ไม่ก็ไก่เขี่ยใบไม้ หลังจากนั้นไม่นาน อยู่ๆ ก็มีเสียงใหญ่ๆ เข้มๆ ของผู้ชายพูดว่า เปิดประตูที ชัดเต็มหูเลยครับ เหมือนพูดทะลุผนังปูนห้องมายังไงอย่างนั้น ผมขนลุกอย่างบอกไม่ถูกจริงๆ เสียวว้าบไปทั้งตัว จากที่ผมนอนอยู่บนเตียง ผมนี่ลุกขึ้นมานั่งเลยครับ ผมจับไฟฉายไว้ในมือตลอด มือถือก็ชาร์จแบตอยู่ตรงมุมกุฏิ ไม่กล้าลุกขึ้นไปหยิบจริงๆ เพราะมันอยู่ใกล้กับหน้าต่าง แล้วผมก็ได้ยินเสียงใบไม้แห้ง โดนเหยียบอยู่หลังกุฏิ แต่พอแง่หูฟังให้ดี ไม่ใช่แค่ด้านหลังนะ แต่รอบๆกุฏิก็ดังด้วย ในหัวผมคิดอย่างเดียว ไม่ใช่คนแน่ๆ ตีหนึ่งตีสองไม่มีใครมาเดินเล่นกันหรอก ผมก็ทนฟังอยู่ตลอด เหงื่อแตกท่วมตัว บทสวดอะไรก็ไม่มี นึกแต่นะโมขึ้นมาได้ พอเริ่มท่องข้างนอกก็หัวเราะ พอเราหยุดท่อง มันก็หยุดหัวเราะด้วย หลอนจนลืมว่าท่องยังไงเลยครับ คราวนี้หนักสุด เสียงเคาะประตูด้านหลัง มันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนตาผมนี่เห็นเลยว่า ประตูไม้สั่นจริงๆ ไม่ใช่เสียงหลอนแน่ๆ เพราะกลอนมันสั่นๆ ทุกครั้งที่ถูกเคาะ ด้านล่างของประตูบานนี้ มันเริ่มผุจนเกิดเป็นช่องว่าง ผมเลยมองผ่านช่องนั้นได้พอดี เห็นเป็นข้อเท้าของใครไม่รู้ ซึ่งเป็นเท้าคนใหญ่มาก ไม่ได้ใส่รองเท้า เล็บเท้านี่ดำปิดปีเลย แล้วเสียงก็ลามมาหน้าต่างไม้อีก ดังเอี๊ยด เหมือนมีคนพยายามเอามืองัดหน้าต่างเพื่อที่จะเปิด แบบนั้นเลยครับ แต่ดีที่ผมใส่กลอนไว้ มันเลยเปิดไม่ได้ คือตอนนั้นทำอะไรไม่ได้จริงๆ พระใหม่ไม่มีอะไรเลยที่จะท่องปัดเป่า ถึงมีก็ท่องไม่ได้ เพราะกลัวจนไม่มีสติ ผมนึกถึงแค่ปู่ย่าที่เสียไปแล้ว บอกในใจว่าให้ช่วยผมที คือปู่กับย่าผมเผาที่วัดนี้แหละครับ ไม่รู้เวลาผ่านไปเท่าไหร่เหมือนกัน อยู่ๆ เสียงเคาะประตู เสียงแงะหน้าต่างก็เงียบไป ได้ยินแต่เสียงเหมือนคนเดินออกไปทางด้านหลังกุฏิ คือผมฟังจากเสียงใบไม้แห้งเอานะครับ บอกตรงๆ เกิดมาไม่เคยปอดแหกอะไรขนาดนี้ แค่มือถือที่อยู่มุมห้องยังไม่กล้าเดินไปหยิบ แต่ก็ไม่รู้ว่าหลับลงไปได้ยังไง อาจเป็นเพราะผมนั่งเกร็งจนเมื่อยเลยหลับไปเอง หลังจากตื่นมาตอน6 โมงเช้า เพราะต้องไปเดินบิณฑบาต ตอนกลับถึงวัด ผมก็เล่าเรื่องนี้ให้พระพี่เลี้ยงฟัง ว่าผมเจออะไรมาบ้างเมื่อคืน แกบอกว่าตอนผมพูดว่า ไม่มีเพื่อนนอนด้วยคืนนี้ หลวงพี่ว่ามันต้องมาแน่ๆ แต่แกก็ไม่นึกว่าจะเกิดขึ้น เพราะส่วนใหญ่มันจะไปหาแต่เณร กับพระมันไม่ค่อยยุ่ง ผมก็ถามสวนกลับไปเลยว่า แล้วมันนี้คือใคร ใครคือมัน แกถามผมมาว่า ที่เจอเมื่อคืนเป็นผู้ชายใช่ไหม เสียงใหญ่ๆหรือเปล่า เล็บเท้าดำด้วยใช่ไหม พอแกถามเสร็จ ผมนี่ขนลุกเลย ได้แต่พยักหน้า แกบอกผมว่า เมื่อก่อนตรงนี้คอมมิวนิสต์เยอะมาก แล้วลุงคนนี้เนี่ย มันเป็นสายให้ทหาร เลยถูกพวกคอมมิวนิสต์จับมาเผานั่งยางตรงริมกำแพง บริเวณกุฏิที่ผมอยู่เนี่ยแหละ แกบอกว่าทุกปีเณรบวชใหม่จะเจอทุกคน แต่ไม่นึกว่าพระใหม่จะโดนด้วย อาจเป็นเพราะผมพูดไปว่า ไม่มีเพื่อนมานอนด้วย เขาเลยจะมาหาจะขอนอนด้วย หลังจากนั้นแกก็ถามผมว่า ยังกล้าอยู่ที่นี่ไหม ผมก็บอกไปตรงๆว่า กล้าอยู่ แต่เปลี่ยนหลอดไฟให้ผมหน่อยได้ไหม คือถ้าผมรู้เรื่องก่อน ผมอาจจะไม่กลัวก็ได้ แล้วผมก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาด้วย ถึงจะไม่รู้ชื่อก็เถอะ ได้แต่พูดขึ้นว่าลุงขี้เถ้า จริงๆในช่วง9วันนี้ ใช่ว่าจะไม่เจออะไรเพิ่มเติมนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า มาให้เห็นกับมาให้กลัว มันไม่เหมือนกัน ถ้าได้บวชเป็นพระก็จะเข้าใจเอง แล้วหากอยู่แถววัดต่างจังหวัด หรือวัดป่านั่นแหละ จะรู้เองว่าของแบบนี้มันมีจริงๆ แต่ผมไม่เคยงมงายนะ ผมรักวิทยาศาสตร์ แต่ผมเชื่อในเรื่องของภูตผีวิญญาณเช่นกัน